สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆครับและรวดเร็ว เทิงแซ่บนี่ครับเนี่ย ท่านใดที่ เบื่ออาหารหรือคนใดที่ กินข้าวบ่แซ่บเมนู ชาวไร่ชาวสวนชาวไร่ชาวนาครับเนี่ย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆกินข้าวบ่แซ่บ นี่เมนูนี่แหละครับผม เฮ็ดยังไงครับกระเทียมนี่ทุบเอาเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเมนูบ้านๆเฮา อยู่น้ำโขกน้ำปลาน้ำไร่น้ำนา กินแตะหมูแตะไก่แตะปลาแตะเนื้อหลายเปลือกนายก็เปลี่ยนรสชาติครับผม นี่แหละครับใบบักกูดเฮาก็หั่นซอยละเอียดเลยครับผม สิได้หอมขึ้นมาครับ ผู้บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับใส่ก็หอมดีครับผมเนี่ย เมื่อหั่นซอยกระเทียมกับไข่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับผมเนี่ย ตามด้วยชูรสเฮาครับผม ใส่ไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็บ่แซ่บ ผู้บ่มักผงชูรสก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยก็ได้เด้อครับเด้อเพื่อตัดความเค็มของปลาร้าครับผม ตามไปเลยครับบักนาว หวดไปเลยครับพี่น้อง บักกูดก็ได้เด้อครับเด้อมะกรูดก็หอมดี ตามไปเลยครับ นี่นะครับเป็นเมนูบ้านๆมีบักเขือ เหลียงเขือบักเขือคืนใส่นี่ก็โอ้แซ่บด้วยครับเนี่ย บ่ต่างกันเลยครับกับส้มปลาจ่อมเนี่ย แซ่บกว่าส้มปลาจ่อมพุ่นเด้ครับพี่น้อง ง่ายซ้ำ ท่านใดคนใดที่เบิ่งอยู่นี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เกิดเบื่ออาหาร อยากกินเมนูใหม่ๆนี่เมนูนี่ก็โอเคอยู่เด้อครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับพริกขั่ว นิดหน่อยครับ ตามไปเลยครับ มะกรูดหั่นซอยครับ ใบมะกรูดหั่นซอย แล้วก็ลูกโดดครับผมหักใส่เลยครับพี่น้อง มักแบบใด นี่แหละครับเป็นเมนู ที่ง่ายมากเลยครับเนี่ยบ่เกิน3 นาทีได้กินเลยครับผมเนี่ย ท่านใดคนใดที่เบิ่งอยู่คันบ่เชื่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผมเด้อ แซ่บหลายครับเนี่ย คันปลาร้าบ่ทันได้เป็นอย่ามาเด้อครับมันสิคาวมันสิบ่แซ่บ ท่านใดที่บ่กินดิบก็เฮ็ดสุกก่อนก็ได้เด้อครับจั่งมาเฮ็ดเด้อครับผม คันบ่เชื่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อคันเปิดนายอาหาร นี่แหละครับ เมนูบ้านๆเฮาครับผมแซ่บหลาย เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ